คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการ Podcast Catholic นะครับซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตครับเราเข้าสู่สัปดาห์ที่สามกันแล้วนะครับของเดือนมกราคมครับในปี สองพันยี่สิบสาม ครับไม่ใช่ปีใหม่กันแล้วครับในเดือนนี้นะครับเราตั้งใจที่จะบอกเล่าเรื่องราวของพระคาร์ดินัลไทยองค์แรกครับแต่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเรามีเหตุการณ์ความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ของพระศาสนาจักรคาทอลิก ทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับนั่นคือพระสันตะปาปากิตติคุณเบเนดิกต์ที่สิบหกนะครับได้สิ้นพระชนม์ลงเรามีพิธีมิสซาเรามีการสวดภาวนารำลึกถึงพระองค์ท่านเรามีกิจกรรมมากมายครับพอดแคสต์คาทอลิกในรายการที่ชื่อว่าซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตก็จึงถือโอกาสนี้นะครับสบเหมาะครับก็เลยคั่นด้วยรายการพิเศษโดยนำบทเทศของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสที่ได้เทศไว้ในโอกาสพิธีมิสซาปลงศพของพระองค์ท่านมาจัดเป็นรายการพิเศษเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสัปดาห์นี้เรากลับมาครับกับพระคาร์ดินัลไทยองค์แรกในตอนที่ชื่อว่าตามเส้นทางชีวิตจากตัวอักษรนะครับแน่นอนครับหนังสือเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะตามกลับไปแล้วก็สืบค้นเรื่องราวของคนใดคนหนึ่งโชคดีครับที่ในอดีตเราเลือกหนังสือในการที่จะจัดทำเป็นของที่ระลึกนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ครับเราจะมาบอกเล่าพูดคุยกันว่าพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชูของเราเนี่ยครับท่านได้มีหนังสือที่ว่าด้วยเรื่องราวของท่านประวัติศาสตร์ชีวิตหรือหนังสือที่ทำให้เราเข้าใจชีวิตของพระคาร์ดินัลไทยองค์แรกกันครับหนังสือที่ว่านี้นะครับเท่าที่ผมได้รวบรวมเรียบเรียงแล้วก็ทำความเข้าใจก็พบว่าหนังสือที่ว่าด้วยเรื่องราวของพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชูในแง่มุมต่างๆที่ดูเหมือนว่าเป็นทางการนะครับต้องย้ำไปที่ประเด็นนี้เพราะว่ามีหนังสือบางเล่มครับอาจจะไม่ได้เป็นทางการมีหนังสือบางเล่มมีแง่มุมเล็กๆที่พูดถึงพระคาร์ดินัลมีหนังสือบางเล่มที่ถูกจัดทำขึ้นมาโดยความศรัทธาส่วนบุคคลหรือใดๆในต่างๆหนังสือทางการที่ว่าด้วยพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชูมีด้วยกันทั้งหมดเก้าเล่มด้วยกันครับได้แก่เล่มแรกนะครับในชื่อว่าพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชูนะครับจัดทำขึ้นในโอกาสรับการสถาปนาเป็นพระคาร์ดินัลครับอันนี้เป๊ะเลยนะครับตั้งแต่เป็นพระคาร์ดินัลหนังสือเล่มนี้ก็ได้เกิดขึ้นนะครับโอกาสรับการสถาปนาเป็นคาร์ดินัลคือวันที่สองกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับหรือในปีคริสตศักราช หนึ่งพั เก้าร้อยแปดสิบสาม ครับ ปีที่พิมพ์ก็ระบุไว้ก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม นะครับ ในปีเดียวกันครับ จุดแข็งของหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็คือความละเอียดครับ เพราะว่าเป็นความร่วมมือกันของสภาพระสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทย อัครสังฆมณฑลกรุงเทพ แล้วก็สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยในสมัยนั้นนะครับ ซึ่งลงเรื่องราวรายละเอียดของวันที่พิมพ์ไว้ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ ซึ่งในปีนั้นเองนะครับ พระคาร์ดินัลได้รับการสถาปนาในวันที่สอง ปีที่พิมพ์คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ นั่นคือความตั้งใจคือรวบรวมเรื่องราวให้ครบครันเลยนะครับ ตั้งแต่การแต่งตั้งนะครับ ในวันที่ ห้า มกราคมเนี่ยนะครับ มีการประกาศโดยผ่านทางสถานทูตวาติกันประจำประเทศไทยนะครับ การให้ความหมายบันทึกคำกล่าวที่สำคัญสำคัญเอาไว้หมดเลย อันนี้ต้องถือว่าเป็นการรวบรวมแล้วก็เป็นแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ รูปเล่มก็เหมาะสมกับยุคสมัยครับ ในวันเวลาเหล่านั้นก็ต้องถือว่าหนังสือและพัฒนาการของมันก็อาจจะได้แค่ในระดับหนึ่งที่น่าพอใจนะครับ แต่ก็ต้องถือว่าเป็นหนังสือที่ละเอียดแล้วก็รวบรวมได้น่าสนใจมากทีเดียวนะครับ เล่มที่สองครับที่เป็นหนังสือทางการของเรื่องราวของพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชูได้ชื่อว่าหนังสือบิดาของเราพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชูนะครับ มีภาษาอังกฤษกำกับไว้ว่า Episcopal Silver Jubilee Archbishop of Bangkok Archdiocese นะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับ นั่นก็คือหมายความว่าหนังสือเล่มที่สองเนี่ยจัดทำขึ้นในโอกาสครบ ยี่สิบห้า ปีนะครับ การเป็นพระอัครสังฆราชแห่งอัครสังฆมณฑลกรุงเทพนะครับ ปีที่พิมพ์ก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับเล่มนี้สวยนะครับ แล้วก็ยกมาตรฐานการพิมพ์หนังสือขึ้นมาอีกในระดับที่น่าพอใจนะครับ ไปดูชื่อบรรณาธิการก็ไม่แปลกใจนะครับ ก็คือคุณพ่อพงเทพประมวลพร้อม ที่ดูแลงานพิมพ์ของพระศาสนาจักรในช่วงเวลานั้นนะครับ คุณพ่อก็ได้ทำให้หนังสือสวยขึ้น และมากไปกว่าความสวยงามครับ ก็คือเรื่องราวที่อยู่ในเล่มนั้น เรื่องราวที่อยู่ในเล่มนี้นะครับ คุณพ่อจำเนียรกิจเจริญอุปสังฆราชในสมัยนั้นครับก็ได้เขียนสารแสดงความยินดี แล้วก็บอกเล่าเหตุผลของการจัดฉลองในโอกาส ยี่สิบห้า ปีการเป็นพระอัครสังฆราชแห่งอัครสังฆมณฑลกรุงเทพนะครับ แล้วก็คุณพ่อจำเนียรเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นคุณพ่อที่มีความคิด ในเชิงศาสนา มีความรู้มากมายสอนเรื่องราวของพระศาสนาจักรให้กับผมด้วยนะครับ ในวัยที่ผมยังศึกษาอยู่ที่แสงธรรม คุณพ่อก็ได้พูดถึงเหตุผลความสำคัญของการเป็นพระสังฆราชนะครับน่าสนใจไปอีกตรงที่ว่าคณะกรรมการบริหารครับในส่วนต่างๆก็ได้มาพูดถึงงานในภาคสนามของพระคุณเจ้านะครับ นอกจากนั้นก็มี ได้รวบรวมคำพูดของพระคุณเจ้ายวงรวมทั้งคำปราศัยแรกของพระคุณเจ้ามาลงไว้ที่นี่นะครับมีภาพเก่าๆมากมายโอ้โหก็เป็นอีกเล่มหนึ่งครับที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ทีเดียวครับฟังมาสองเล่มครับยังเหลืออีกเจ็ดเล่มไปกันต่อเลยครับในเล่มที่สามครับณเวลานั้นผมก็ก้าวเข้ามารับผิดชอบเรื่องงานพิมพ์ของพระศาสนาจักรคาทอลิกแล้วนะครับก็ได้จัดทำหนังสือในโอกาส ยี่สิบห้า ปีของการเป็นพระคาร์ดินัลครับเล่มก่อนหน้านี้เป็น ยี่สิบห้า ปีการเป็นพระอัครสังฆราชของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพนะครับเล่มนี้เล่มที่สามครับเป็นพระคาร์ดินัลมีสมณศักดิ์เป็นคาร์ดินัลครบ ยี่สิบห้า ปีเราให้ชื่อหนังสือว่าแปรกูแชมอัตลูแชมนะครับผ่านทางไม้กางเขนสู่ความสุขใสรุ่งโรจน์นะครับนั่นก็คือเป็นมอตโต้นะครับหรือว่าคติพจน์ของพระคุณเจ้าเองนะครับจุดแข็งของหนังสือเล่มนี้ก็คือลีลาครับลีลาของหนังสือเล่มนี้คือหนังสือสองเล่มที่บรรจุอยู่ในกล่องนะครับและเมื่อนำมาประกบกันก็จะเป็นรูปกางเขนนะครับหนังสือเล่มที่หนึ่งมีกางเขนครึ่งหนึ่งเล่มที่สองมีกางเขนครึ่งหนึ่งและในการแบ่งภาคของหนังสือนะครับเล่มที่หนึ่งจะเป็นศาสตร์อำนวยพรเล่มที่สองจะเป็นเรื่องราวของภารกิจของการเป็นพระคาร์ดินัลนะครับโอ้อันนี้น่าสนใจมากๆครับเพราะว่าถ้าเกิดในเชิงประวัติศาสตร์เราได้ร่วมงานกับหน่วยงานที่ทำหนังสือระดับประเทศนะครับที่มีชื่อเสียงเป็นยักษ์ใหญ่ในสมัยนั้นก็ว่าได้นะครับก็คือบริษัทอมรินทร์พรินติ้งก็ต้องถือว่าในขณะเดียวกันที่เราทำเรื่องราวของเนื้อหาเราก็ได้พัฒนางานพิมพ์ของเราไปด้วยครับเราไปสู่เล่มที่สี่กันครับเล่มที่สี่ให้ชื่อว่าพ่อผู้เป็นที่รักของเราเฉลิมศกสังฆภาพสุวรรณสมโภชนะครับอันนี้ชื่อก็มีลีลานิดหนึ่งนะครับโอกาสครบห้าสิบปีการบวชเป็นพระสงฆ์ปีที่พิมพ์คือปี สองพันเก้า นะครับอันนี้ที่เป็นจุดแข็งและน่าชื่นชมก็คือว่าชื่อที่ตั้งครับชื่อที่ตั้งของงานชื่อที่ตั้งของหนังสือเล่มนี้ก็คือพระคาร์ดินัลเกรียงศักดิ์โกวิทวานิชนะครับซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นผู้ที่เจริญรอยตามในเชิงของการเป็นพระคาร์ดินัลนะครับเป็นพระคาร์ดินัลองค์ที่สองนะครับของพระศาสนาจักรไทยด้วยนะครับเล่มนี้นะครับเริ่มยากขึ้นแล้วในเชิงของการทำเนื้อหานะครับก็เลยกลายเป็นการรวมบทสัมภาษณ์นะครับและก็รวมหน้าที่ในความเป็นสงฆ์ของพระคุณเจ้านะครับมาในแง่ของการที่เป็นสงฆ์ประกาศกแล้วก็ปกครองจึงมีภาพวัดต่างๆในยุคสมัยนั้นนะครับบทเทศงานเขียนของพระคุณเจ้างานเมตตาสงเคราะห์ต่างๆรวมทั้งบรรดาเด็กๆนะครับที่ได้รับทุนจากฝ่ายการศึกษาของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพนะครับมันก็เป็นเรื่องราวของเล่มที่สี่ครับเล่มที่ห้าเล่มที่หกและเล่มที่เจ็ดจะเป็นหนังสือในเชิง Pocket Book นะครับเล่มที่ห้าคือหนังสือเดินทางไกลไปกับพระคาร์ดินัลโอกาสบันทึกการเดินทางไปแสวงบุญนะครับที่ประเทศฝรั่งเศสแล้วก็ประเทศอิตาลีระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบสี่ มิถุนายน สองพันแปด นะครับเล่มนี้ก็ ผมก็ได้เป็นคนเขียนเองนะครับเรียบเรียงก็คือเอาประสบการณ์ที่ได้เดินทางไปด้วยกับพระคุณเจ้านะครับดูเหมือนว่าจะเป็นหนังสือที่เป็นพ็อกเก็ตบุ๊กธรรมดาแต่เมื่ออ่านก็จะพบรายละเอียดที่บอกว่าพระคาร์ดินัลท่านหนึ่งมีความรอบรู้มีความเป็นกันเองมีความห่วงใยมีความละเอียดอ่อนแล้วก็จะทำให้เข้าใจลึกซึ้งถึงความเป็นพระคุณเจ้ามีชัยของเรานะครับเล่มที่หกและเล่มที่เจ็ดครับเป็นเรื่องบันทึกพระคาร์ดินัลไทยเล่มที่หกก็คือ Road to the Conclave นะครับก็คือไปเลือกตั้งส่วนเล่มที่เจ็ดนั้นคือ Road for the Conclave ก็คือว่าเล่มที่หกคือการไปเลือกพระสันตะปาองค์ใหม่เพราะว่าพระสันตะปาจอห์นปอลที่สองสิ้นพระชนม์ก็ได้เป็นพระสันตะปาเบเนดิกต์ที่สิบหกนะครับส่วนเล่มที่เจ็ดก็คือว่าเมื่อพระสันตะปาเบเนดิกต์ที่สิบหกประกาศลาออกในปีสองพันสิบสามท่านก็ต้องไปเลือกพระสันตะปาใหม่นะครับก็ได้เป็นพระสันตะปาองค์ปัจจุบันคือสมเด็จพระสันตะปาฟรังซิสนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษเพราะว่ามีลักษณะเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กนะครับคุณพ่อสุรชัยชุ่มศรีพันธ์ก็ได้บันทึกเรื่องราวครับแล้วมากไปกว่านั้นก็คือว่าในเล่มที่ เจ็ดที่เองเนี่ยครับท่านก็บันทึกทุกวันแล้วก็ส่งมาให้เราพิมพ์และที่สุดก็รวบรวมเป็นเล่มเป็นเรื่องราวเป็นการทำงานที่น่าสนใจนะครับไปกันเจ็ดเล่มแล้วครับเราต่อเล่มที่แปดครับเล่มที่แปดนี้ชื่อยามเย็นของชีวิตนะครับแปดสิบสี่ปีพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชูนะครับตอนนั้นทำเพราะอายุท่านครบแปดสิบสี่ปีครับถือว่าครบเจ็ดรอบนะครับคนไทยก็ให้ความสำคัญเหมือนกันนะครับแต่ยังไงก็สุดแล้วแต่ครับเราก็ให้ความสำคัญในระดับของพระศาสนาจักรเหมือนกันจึงให้ชื่อว่ายามเย็นของชีวิตนะครับแปดสิบสี่ปีครับเล่มนี้ก็เรื่องราวก็ไม่หนีมีบทสัมภาษณ์ที่มีคุณพ่อเอกรัตน์หอมปทุมปัจจุบันก็ทำหน้าที่เป็นเลขาธิการสภาการศึกษาคาทอลิกแห่งประเทศไทยคุณพ่อก็เป็นคนสัมภาษณ์นะครับมีการรับผิดชอบโดยวิสังกรุงเทพนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าหนังสือก็ยังเป็นเรื่องที่ให้แต่ละคนนะครับมองในมุมของตัวเองแล้วก็เขียนถึงพระคาร์ดินัลมากไปกว่านั้นก็คือนำการเลือกตั้งพระสันตะปากลับมาพิมพ์อีกครั้งหนึ่งในเรื่องนี้ครับแน่นอนครับการตั้งชื่อหนังสือแม้ว่าจะบ่งบอกถึงยามเย็นของชีวิตนะครับแต่ว่าเมื่อเราอ่านทั้งหมดเราก็จะพบยามเย็นที่มีแสงเรื่องเรืองแห่งความหวังมีความอบอุ่นแห่งความรักที่ยังฉายให้เห็นอยู่เสมอมานะครับเล่มที่เก้าซึ่งถือว่าเป็นเล่มสุดท้ายนะครับของกลุ่มที่เป็นหนังสือในเชิงทางการนะครับให้ชื่อว่าคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชูแปกูแชมอัดดูแชมนะครับผ่านทางกางเขนสู่แสงสว่างครับเล่มนี้ทำโอกาสอายุครบเก้าสิบปีเล่มนี้นะครับผมเองก็ช่วยดูแลนะครับเนื่องจากว่าเราพบว่าความยากลำบากที่จะจัดทำหนังสือเนี่ยให้หลากหลายให้ไม่ทำพอเป็นพิธีให้ไม่รู้สึกว่ามันไม่มีเอกลักษณ์นะครับก็เลยตอบโจทย์ในเรื่องนี้ว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นของสะสมนะครับเพราะฉะนั้นก็จึงเป็น box set อีกนะครับแต่ใน box set นี้นะครับก็จะมีหนังสือสี่เล่มมีเล่มที่เป็นภาพหกสิบภาพแล้วก็เล่าเรื่องทั้งชีวิตมีเล่มเล็กนะครับที่ชื่อว่าพระรักเรานะครับก็รวบรวมข้อมูลที่น่าสนใจ มีอีกเล่มหนึ่งเป็นบทสัมภาษณ์เพียวๆล่าสุดที่มีชัยในใจเราแล้วก็มีโปสการ์ดอีกจำนวนสามสิบแผ่นด้วยกันนะครับอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นคอลเลกชันที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ยังถือว่าเป็นคอลเลกชันที่อาจจะ จัดทำขึ้นมานะครับให้ดูหรูหราสักหน่อยคงเป็นความตั้งใจเพราะว่าการที่จะทำอะไรอะไรให้กับคนคนหนึ่งแน่นอนนะครับศาสนาคริสต์อาจจะสอนเราเรื่องความสุภาพแต่คนคนหนึ่งที่ทำอะไรมากมายให้กับพระศาสนาจักรก็โดยหนังสือก็โดยที่ระลึกนี่แหละครับจะทำให้เราเห็นค่าของกันและกันได้มากขึ้นนะครับหนังสือทั้งเก้าเล่มถือว่าเป็นหนังสือทางการมันไปจบอยู่ที่ปีที่ท่านมีอายุที่เก้าสิบนะครับหลังจากนั้นก็มีหนังสือตามมาของทางโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์เองนะครับหรือหอจดหมายเหตุในโอกาสหกสิบปีอะไรสักอย่างหนึ่งตรงนี้ผมก็ไม่แม่นมากนะครับแต่ก็ต้องถือว่าเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งเหมือนกันแต่ก็จะมีการรวบรวมที่ค่อนข้างมีความซ้ำนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ถือว่าน่าแปลกใจอะไรนะครับเพราะว่าเรื่องราวของพระคุณเจ้าเนี่ยท่านก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านอับราฮัมก็อาจจะไม่ได้มีกิจกรรมใดๆที่ใหญ่ๆเพิ่มเติมนะครับหรือเมื่อตามย้อนกลับไปดูเนี่ยครับเราก็จะเห็นเรื่องราวของพระคุณเจ้าที่ถูกเขียนในหนังสือของฆราวาสบางคนนะครับคุณพรแมรี่ที่รวบรวมเกร็ดต่างๆของสังฆราชต่างๆหรือหนังสือที่ไม่เป็นทางการนะครับทำด้วยใจรักทำด้วยทุนอะไรต่างๆนะครับแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับก็ต้องถือว่าหลอมรวมแล้วก็บวกกันทำให้เราเห็นถึงพลังของคนคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตสามารถที่จะส่งผลแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับพวกเราได้ครับผม ทิ้งคำถามไว้ในบทความหนึ่งที่เวลาที่พูดถึงหนังสือเล่มนี้ว่าคนอาจจะมองว่าหนังสือเป็นเรื่องเกินความจำเป็นในยุคปัจจุบันของเราไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องอ่านกันแล้วนะครับแต่เมื่อวันเวลาผ่านไปเราจะหลงเหลืออะไรให้ติดตามชีวิตและเรื่องราวของใครสักคนหนึ่งถ้าไม่สามารถที่จะติดตามสิ่งเหล่านี้จากตัวอักษรจากหนังสือครับไม่แน่นะครับในปีนี้ที่เป็นปีครบห้าสิบปีของพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชูแล้วก็สี่สิบปีนะครับของการเป็นพระอัครสังฆราชเราน่าจะมีหนังสือดีๆอีกสักเล่มหนึ่งให้ได้อ่านกันให้ได้พบกันให้ได้ค้นหาเรื่องราวของพระคุณเจ้ากันครับลองค่อยๆติดตามกันดูครับหยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่านะครับหยิบเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันนะครับสัปดาห์นี้ฟังกันยาวเลยครับกับหนังสือเก้าเล่มนะครับสัปดาห์หน้าเรามาดูอีกแง่มุมหนึ่งครับของพระคาร์ดินัลองค์แรกของเราของประเทศไทยของพระศาสนาจักรคาทอลิกไทยสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ